ธนา เอากล้วยให้แม่เหรอ โหยแม่เพิ่งกินข้าวอิ่มไปตะกี้เนี่ยแม่ยังไม่หิวเลย
น้อง ลูกอุตส่าห์เอากล้วยให้กินเนี่ยกินยังกะ
เห็นว่าเป็นธนานะเอามาให้อ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ ไม่กินหรอก กินก็กินลูก
น้องว่าอ้ายสะใภ้บ่เป็นกะ
พี่ รู้ไหมนี่ว่าวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
เนี่ยน้อง ก็วันอังคารน่ะน้อง
วันครบรอบแต่งงาน พี่ไม่คิดจะเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
ฮันนะ เอาไปให้แม่นะลูกเนอะเอาไปให้แม่นะ อ่ะ เอาไปให้หมามี่ลูก กะว่าจะสะใภ้ มันกินแหวนเข้าไปแล้ว
อิ่ม โอ้ย